สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูนะคะ คุณครูสิรินภากำแหงนานะคะ สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ สิบเจ็ด หรือ อี พี ที่ สิบเจ็ด นั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องกลอนสี่นะคะ นักเรียนมาดูกันนะคะว่ากลอนหมายถึง กลอนก็หมายถึงคำประพันธ์ที่มีฉันทลักษณ์หรือรูปแบบบังคับซึ่งประกอบด้วยจำนวนคำและสัมผัสนั่นเองนะคะ สัมผัสนะคะ สัมผัสคืออะไร สัมผัสก็คือลักษณะบังคับที่ใช้คำที่มีเสียงคล้องจองกันนะคะ คำสัมผัสที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ในกรณีนี้นะคะ การใช้คำสัมผัสที่ไม่มีตัวสะกด สระที่ต้องใช้ต้องเป็นสระเดียวกันนะคะ เช่นคำว่าตานะคะ สัมผัสกับคำว่าหานะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเป็นสระอานะคะ เป็นสระอา เป็นสระเดียวกัน อา ต่อไปตัวอย่างคือคำว่า ใจนะคะ ใจสัมผัสกับคำว่าให้นะคะ ตอนนี้ยังไม่เกี่ยวกับวรรณยุกต์นะคะ ให้นักเรียนดูว่าสระเดียวกันคือสระไอไม้ม้วนนะคะ ต่อมาคำว่ามีนะคะ สัมผัสกับคำว่าดีนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าสระอี มีกับดีเป็นสระอีเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ สัมผัสที่มีตัวสะกดนะคะ สัมผัสที่มีตัวสะกด กรณีการใช้คำสัมผัสที่มีตัวสะกดนะคะ สระที่ต้องใช้ก็ต้องเป็นสระเดียวกัน และตัวสะกดที่ต้องใช้ก็คือ คำที่อยู่ในมาตราเดียวกันนั่นเองนะคะ อ่า มาดูเช่นตัวอย่าง ตออามอตามนะ สัมผัสกับหออามอหามนะคะ ตัวสะกดคือมาตราแม่กลมนะคะ มาตราแม่กลมนะคะ ตัวสะกดเดียวกันและสระเดียวกันด้วย อ่ะ ต่อมาตัวอย่างคำต่อไปคือคำว่า กินนะคะ กิน สัมผัสกับคำว่าดินนะคะ ดิน นักเรียนจะสังเกตได้ว่าสระอินะคะ ในมาตราตัวสะกดแม่กลนะคะ แม่กลนอหนูเนาะ ต่อไปคำว่าลูกนะคะ ลูกสัมผัสกับคำว่าปลูกนะคะ สัมผัสกับคำว่าปลูก รออูกอลูกนะคะ สระอูเหมือนกันนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กก ทีนี้เรามาดูสไลด์นี้กันเลยนะคะ สไลด์นี้คือฉันทลักษณ์ของกลอนสี่นะคะ ฉันทลักษณ์ก็คืออะไรคะ รูปแบบนั่นเองนะคะ มาดูรูปแบบของกลอนสี่กัน แผนผังกลอนสี่นะคะ ในตัวอย่างที่คุณครูยกมานี้นะคะ มีทั้งหมดสองบทนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ บรรทัดที่หนึ่งและบรรทัดที่สองคือหนึ่งบทนั่นเองนะคะ หนึ่งบทนะคะ กลอนสี่ หนึ่งบทจะมีสี่วรรคนะคะ กลอนสี่ หนึ่งบทจะมีสี่วรรควรรคละสี่คำหรือหนึ่งวรรคจะมีสี่คำนั่นเองนะคะ ในนี้มีสองบท เดี๋ยวจะดูสไลด์ต่อไปว่า ทำไมถึงต้องสัมผัสแบบนี้นะคะ มาดูสัมผัสของกลอนสี่กันนะคะ หลังจากที่เราได้ดูแผนผังกันไปแล้วนะคะ มาดูคำสัมผัสกันว่าสัมผัสกันอย่างไรนะคะ คำสุดท้ายของวรรคแรกนักเรียนจะสังเกตที่คำสุดท้ายของวรรคแรกก็คือวรรคที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ คำที่ได้เน้นสีไว้ให้คือสีชมพูนั้นจะต้องไปสัมผัสกับคำที่สองนะคะ คำที่สองของวรรคที่สองนั่นเอง คำที่สองของวรรคที่สองก็คือตัวสีชมพู อ่ะ ต่อมานะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่สองนะคะ นักเรียน อ่า คำสุดท้ายของวรรคที่สองจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่สามนักเรียนนับไปหนึ่ง สอง สาม คำที่เขาให้สัมผัสจะทำเป็น วงกลมสีชมพูไว้นั่นก็คือคำที่ต้องสัมผัสนะคะในระหว่างวรรคต่อมานะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะจะต้องสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สี่นั่นเองอ่าดูเส้นตามไปด้วยเนาะนี่ก็คือจบและหนึ่งบท แต่ละบทนะคะแต่ละบทก็จะสัมผัสกันในลักษณะนี้แต่ทีนี้กรณีที่มี กรอนสี่นะคะสองบทนะคะเราจะต้องมีสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะกรณีที่มีสองบทขึ้นไปนะคะจะต้องมีสัมผัสระหว่างบทนะคะสัมผัสระหว่างบทคือ คำสุดท้ายอ่านักเรียนตั้งใจนิดนึงตรงนี้ค่อนข้างจะต้องใช้ความจำนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สี่นะคะอ่านับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะก็จะมีลูกศรให้นะคะลูกศรให้นักเรียนได้ดูนะคะว่าอ๋อคำนี้จะต้องไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทถัดไป นอกจากจะมีสัมผัสในบทของตนเองแล้ว ถ้ามีสองบทขึ้นไป ยังจะต้องมีสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะ ตอนนี้นักเรียนอาจจะยังมองภาพไม่ชัด เดี๋ยวจะยกตัวอย่างบทกลอนให้นักเรียนดูอ่ะ สัมผัสระหว่างบทเป็นแบบนี้ ในหนังสือเรียนก็มีนะคะ นักเรียนอ่ะ ไม่ต้องจดนะคะ ในหนังสือเรียนมีนะคะ ตัวอย่างกลอนสี่หนึ่งบทนะคะ ตัวอย่างกลอนสี่หนึ่งบทนะคะอ่าให้นักเรียนดูนะคะ ในตัวหนังสือสีแดงนะคะ ตัวหนังสือสีแดงก็จะมีสัมผัสที่คุณครูทำโยงเส้นไว้ให้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนอ่านนะคะ วอนไหว้บูชา เทพาอารักษ์ ซึ่งทรงปกปัก พิทักษ์ผืนป่าอ่านักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าชอช้างสระอากับพอพานสระอานะคะ ในสัมผัสนี้เขาบอกว่าเป็นสัมผัสที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ โดยใช้สระอาเหมือนกันต่อมานะคะ รักรักตัวหนังสือสีฟ้านะคะ รักตัวหนังสือสีฟ้านี้ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะคำว่าปักนั่นเองนักเรียนนะคะ สระอะนะคะ สระอะลดรูปเปลี่ยนเป็นกอไก่โดยมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ ไปสัมผัสกับคำว่าทักนะคะ เห็นไหมคะคำว่าทักนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าจะเป็นสระเดียวกันแล้วก็ตัวสะกดแม่เดียวกันนะคะ นี่คือสัมผัสของกลอนสี่หนึ่งบท ตอนนี้ยังไม่มีสัมผัสระหว่างบทนะคะ ตัวอย่างที่ครูยกมาเป็นหนึ่งบทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างกลอนสี่นะคะหนึ่งบทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ เจ้าช้างตัวใหญ่ มีใบหูยาว งานั้นสีขาว แวววาวสดใสอ่านักเรียนมาดูตัวหนังสือสีแดงก่อนนะคะ ที่คุณครูโยงสัมผัสไว้ให้ สัมผัสที่ไม่มีตัวสะกดจะใช้สระเสียงเดียวกันนะคะ ในที่นี้คือสระไอไม้ม้วนนะคะ ใหญ่กับใบนะคะ สัมผัสกัน มาดูคำต่อมาคือคำสุดท้ายของวรรคที่สองก็คือคำว่ายาวไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะ และก็จะต้องไปสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สี่ด้วยนะคะ สัมผัสที่มีตัวสะกดจะใช้สระเสียงเดียวกัน และตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะ ในตัวอย่างนี้คือคำว่ายออาวอยาวนะคะ แม่เกิลนะคะ สะกดนะคะ แล้วก็ขออาวอขาว และคำว่าวออาวอวาวนั่นเอง อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างกลอนสี่สองบทนะคะกลอนสี่สองบทนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะชวนชมนมแมวดอกแก้วชบาดาวเรืองเฟื่องฟ้าบุหงาราตรีมะลิพิกุลยี่สุนลินลี่ เอื้องคำจำปี สารพีบานเย็นนะคะนักเรียนสังเกตไหมคะว่าสัมผัสที่คุณครูได้โยงไว้ให้นักเรียนดูมีสัมผัสระหว่างบทเพิ่มขึ้นมาเพราะว่ากลอนสี่นะคะในสไลด์นี้มีสองบทด้วยกันนะคะมาดูบทแรกกันก่อนนะคะชวนชมนมแมวคำว่าแมวเนี่ยไปสัมผัสกับคำว่าแก้วนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งไปสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สองนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สองจะต้องมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม และไปสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สี่นั่นเองนะคะถ้านักเรียนจำไม่ได้ว่าอะไรสัมผัสกันนะคะสัมผัสกันนักเรียนก็ทำไมคะดูแผนผังบ่อยๆนักเรียนจะจำได้เนาะในที่นี้คำว่าชบาบออาบาไปสัมผัสกับคำว่าฟ้านะคะวรรณยุกต์ไม่เป็นไรนะคะคำว่าบาไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ฟ้านี่ฟออาฟาไม่เอก ฟ้าไม่ถูกฟ้านะคะไปสัมผัสกับคำว่าหงานั่นเองนะคะทีนี้มาดูสัมผัสระหว่างบทกันนะคะสัมผัสระหว่างบทเขาบอกว่าคำสุดท้ายของวรรคที่สี่เนี่ยจะต้องไป สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ สองนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทใหม่ก็คือคำว่าตรีกับลี่เห็นไหมคะนักเรียนสัมผัสสระสัมผัสสระคือสระอีนั่นเองนะคะ ช่วงทบทวนความรู้นะคะช่วงทบทวนความรู้ เขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้มาเติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความและถูกต้องตามฉันทลักษณ์ก็คือรูปแบบที่เราได้เรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะนะคำที่ให้มาก็มีคำว่าพร มี ชีวีนะคะอ่ะมาดูกลอนบทนี้กันนะคะอันนี้มีหนึ่งบทเนาะสวดมนต์ก่อนนอนขอจุดๆๆความดีอ่าเดี๋ยวเราจะทำพร้อมๆกันเนาะคุ้มครองคุ้มครองจุดๆๆให้จุดๆสุขใจเห็นไหมคะในตัวอย่างนี้คุณครูนะคะ จุดๆๆเฉพาะคำที่ต้องสัมผัสกันอ่าคำว่านอนคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งนักเรียนคิดว่านอนจะไปสัมผัสกับคำว่าอะไรนะ นักเรียนคิดว่าไปสัมผัสกับคำว่าอะไรอ่าไปดูกันเลย อ่าคำว่านอนนะคะ คำว่านอนนะคะ สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ จะไปสัมผัสกับคำว่า พรนะคะ พอนพร ถ้าเป็นคำอ่านเราจะอ่านว่าพอนพรนะคะ คำนี้ ขอพรความดี คุ้มครอง ชีวีนะคะ ชีวี ดีกับวีนะคะ ดีกับวีนะคะ เป็นคำที่มีสระเหมือนกัน ให้มีสุขสันต์เห็นไหมคะ เราจะต้องมาสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สี่ด้วยนะคะ คือสระอีนั่นเอง เป็นไงคะ ยากไหมคะอ่ะสวดมนต์ก่อนนอน ขอพรความดี คุ้มครองชีวี ให้มีสุขใจนะคะ กลอนบทนี้ไพเราะยิ่งนัก ตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อมา เขาบอกว่าให้นักเรียนนำข้อความที่กำหนดมาเติมเหมือนข้อเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ทีนี้ยากขึ้นนะคะ ยากขึ้นตามฉันทลักษณ์ อันนี้นะคะ ไม่ได้กำหนดสัมผัสมาให้เลยนะคะ แต่ว่าแต่งกลอนมาให้แล้วนะคะ มีคำว่าความชั่วครอบงำ ติดคุก เมามัว มีพิษน่ากลัว อ่า เขาขึ้นต้นมาให้แล้วว่าเหล้ายาเสพติด อ่า นักเรียนคิดในใจนะคะ คิดในใจไป เอ๊ะ เหล้ายาเสพติด ติดเนี่ยจะไปสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สอง คือสระ อินะ สระอิ สะกดด้วยมาตราแม่กดนั่นเอง บางคนคิดออกแล้ว ไปดูเฉลยกันเลยนะคะ เหล้ายาเสพติดมีพิษน่ากลัว เห็นไหมคะ มีพิษน่ากลัว คำว่าพิษไปสัมผัสกับคำว่าติดนักเรียน อ่ะ วรรคที่สองนะคะ วรรคที่สองก็คือคำที่สอง ต่อไปติดคุก เมามัว ความชั่วครอบงำ เห็นไหมคะ กลัวกับมัว สัมผัสกันและมาสัมผัสกับคำว่าชั่วอีกนะคะ สระอัวนะคะ ยากไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวรอดูข้อต่อไป ไปดูเฉลยกันเลยนะคะ เหล้ายาเสพติดมีพิษน่ากลัว เห็นไหมคะ มีพิษน่ากลัว คำว่าพิษไปสัมผัสกับคำว่าติดนักเรียน อ่ะ วรรคที่สองนะคะ วรรคที่สองก็คือคำที่สอง ต่อไปติดคุก เมามัว ความชั่วครอบงำ เห็นไหมคะ กลัวกับมัว สัมผัสกันและมาสัมผัสกับคำว่าชั่วอีกนะคะ สระอัวนะคะ ยากไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวรอดูข้อต่อไป อันนี้เขาก็แต่งกลอนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเรียงตามฉันทลักษณ์ให้ถูกต้องนะคะ เริ่มต้นด้วย ตรงต่อเวลา ตรงต่อเวลา อ่า คำสุดท้ายคำว่าลานะคะ ลาเนี่ยจะไปสัมผัสกับคำว่าอะไรดีนะคะ อ่า มีคำว่าฝึกฝนจิตใจ เรียนรู้ตัวตน รักษาเกียรติตน อ่า บางคนตอบได้แล้วคุณครู ไปดูเฉลยกันเลยนะคะ ดูเฉลยกันนะคะ ตรงต่อเวลา รักษาเกียรติตนนะคะ เรียนรู้ตัวคน ฝึกฝนจิตใจนะคะ คำว่าลาสัมผัสกับคำว่าสานั่นเอง ตนสัมผัสกับคำว่าคนและคำว่าฝนนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ จากตัวอย่างที่คุณครูได้ยกไปนะคะ ทั้งสามบทกลอนนะคะ ให้นักเรียนฝึกนะคะ ฝึกทำนะคะ แบบฝึกหน้า แปดสิบสอง และ แปดสิบสาม เหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูยกให้เลยเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถเปิดหลักภาษานะคะ และการใช้ภาษาเล่มสีม่วงของเรานะคะ ดูควบคู่กันไปได้ด้วยนะคะ เรียนคุณครูฝากเรื่องการส่งงานนะคะ ตัวอย่างการส่งงานให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ด้านล่างของแบบฝึกแต่ละหน้านะคะ แล้วส่งมาที่กลุ่มไลน์ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ โดยครูจะสร้างอัลบั้มในแต่ละวันที่มีเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนส่งไว้ในอัลบั้มให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นวันนี้สั่งไปสองหน้านักเรียนก็ ทำมาแล้วก็เขียนชื่อด้านล่างแล้วก็ใส่ในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้นะคะ จะได้ไม่ส่งงานนะคะ ผิดอัลบั้มเนาะนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนนะคะ คนไหนนะคะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ได้ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ